สวัสดีค่ะทุกคน ELFFYFUNNY นะคะ หนูพูดแบบนี้เพราะหนูเปลี่ยนชื่อช่องนะคะ ก็วันนี้หนูจะมาทำคลิป My Night Routine นะคะ ฟังครูต้องฟังครู อุ้ยยากจังเลย เดี๋ยวต้องฟังครูถึงจะเข้าใจ อืมอืม อ้อครูบอกให้กดอันนี้ โอเค กด กด โอเค บ๊ายบายนะทุกคน บ๊ายบาย กดออก เฮ้อกว่าจะเสร็จเนี่ย ไปทำอย่างอื่นดีกว่า ต่อไปก็มาให้อาหารหมา นี่มีหมาทั้งหมดสี่ตัวแล้วก็สวนสวยไหมล่ะ เอาเอาเอาอ๋อเนี่ยเนี่ยโอเค เออเออเออขอหน่อย เออ เออนี่นี่ให้ให้โอเค โอ้อยากเอาอีกแล้วโอเคโอเคโอเค โอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอหน่อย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  โอ้อร่อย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  โอ้โอ้โอ้ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย อ๋อเหรอ โอ้อร่อยอร่อยโอ้ยอร่อยจังโอ้ขอหน่อยขออีกหน่อยขออีกหน่อยยังไม่อิ่มเลย ขอหน่อยขอหน่อยโอ้โอ้ขอหน่อย ขอหน่อยโอ้กินด้วยกินด้วยแป๊บนึงนะถ้าเกิดว่าไม่ได้เห็นหน้าของสุนัขฉันหนูจะแทรกภาพไว้ให้ด้วยนะแต่ว่าก่อนไปดูคลิปต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งอยู่ข้างล่างด้วยถึงจะไม่พลาดคลิปใหม่นะ ถ้าว่าอีกไม่อีกไม่กี่วินาทีเดี๋ยวก็จะได้เห็นหน้าของหมาแบบชัดเจนแล้วนะ อีกไม่กี่วินาที ดูกันเลยตึ้งเนี่ย เนี่ยแฮ่ เนี่ยนอนอยู่ใต้รถทั้งสองตัวเลย แฮ่ แฮ่หนูถือหมาตัวนี้น่ารัก โอ้ชุดนี้ไม่ค่อยสวยเลย ฮู้โอเคอู้ ยังไม่ครบเลย อู้โอเคครบแล้วแต่ว่ารู้สึกว่า รู้สึกว่าขาดอะไร อ๋อรู้แล้ว นี่แหละ เฮียไปดีกว่า แต่นี่อยู่ในห้องน้ำนะพาเรามาแปรงฟันกันเลย อืม ชื่อตอน เอาแปรงสีฟันจุ่มทีนี้ เออเหลือน้อยจัง เหลือน้อยจังเลย โอเคเอาใส่ โอ้ใส่เยอะๆเลยโอเค โอเคโอเค แปรงฟันกันเลยอู้ ฉากแปรงฟันก็จะนานๆหน่อยนะเพราะต้องแปรงฟันให้สะอาดไง แต่ว่าไม่ได้นานมากหรอก แปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน โอเค ล้างแปรงก่อน <laughs> โอเคเอาเก็บ ก็บ้วนปากด้วย ผู้ เอาล้างปากด้วย โอเค โอเคเทน้ำอู้ มาอ่านหนังสือกันนะหนูชอบหนังสือนี้มันน่าสนใจเรื่องเอกภพ นี่ไง โอ้นี่น่าสนใจ โอ้โห <laughs> ตลกจัง หน้าหนูไม่ได้ตลกนะแต่ในใจหนูตลก โอเคได้เวลานอนแล้ว เข้าไปในเตียง ใส่ผ้าปิดตา แล้วก็ ปิดไฟ ตุ๊บตุ๊บ Good night.